สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษครับก็คือท่านที่มีลัคนาราศีเมษ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม เป็นการทำนายดวงชะตาในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ สิบเก้า ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆเพียงแค่สองดวงนั่นคือเลขสี่ดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีธนูนะครับเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ ยี่สิบ เลขสามดาวอังคารครับย้ายจากราศีกรกฎนะครับเดินถอยหลังนะนะจากกรกฎเข้าสู่มิถุนนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เลขสองดาวจันทร์ครับนะครับดาวจันทร์เนี่ยจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และย้ายต่อจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ ยี่สิบสาม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์เลยนะครับ นะครับ ดาวที่น่าสนใจคือเลขสามเนี่ยครับดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะครับตอนนี้เดินถอยหลังอยู่เนาะนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมษอาจจะมีความรู้สึกแหมชีวิตเรามันวนลูปเหลือเกินนะครับอะไรๆมันก็ไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่เราตั้งใจนะครับมันเหมือนกับมีติดติดขัดขัดมีปัญหานะครับไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควรชีวิตช่วงนี้เป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับแล้วก็ชาวราศีเมษในช่วงนี้นะนะครับเดินเข้าสู่ภพ สัจชะสัจชะหมายถึงเพื่อนฝูงครับหมายถึงการเดินทางหมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึงการติดต่อ นะครับ หมายถึงสังคมก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็เจออาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอนะครับเพื่อนใหม่ๆนะครับสังคมใหม่ๆนะครับหรือได้พบปะนะพบเจอเพื่อนเก่า นะเพื่อนเก่านะครับนะแวะเวียนมาทักทายแวะเวียนมาหาได้นะครับคนที่เราเคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนและมักจะเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาจากการทำงานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเคยทำงานร่วมกัน นะครับนะหรือติดต่อการงานเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์พบเจอครับ นะฮะ แล้วก็ชาวราศีเมษนะครับก็ยังมีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยช่วงนี้ นะครับเพราะว่า ดาวจันทร์นะดาวจันทร์เนี่ยนะครับดาวจันทร์เป็นพันธุพันธุก็ไม่ถึงนะ บ้านนะบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับยวดยานพาหนะได้ นะครับนะอยู่ในภพอริกับภพมรณะเพราะนั้นนะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกล นะครับนะหรือหรือจะมีเรื่องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การดูแลซ่อมแซมนะครับเกี่ยวกับบ้านนะเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับรถลายยานพาหนะก็ได้ในช่วงนี้ นะครับก็เป็นเรื่องของการใช้จ่ายละนะครับในเรื่องที่เกี่ยวที่ว่าไปเมื่อสักครู่ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการงานนะครับการงานก็ยังมีเกณฑ์การขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง นะครับ นะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมีปัญหามีอุปสรรคบ้างนะครับมักจะมีเรื่องที่ต้องใช้ ความคิดนะใช้ความคิดอยู่ค่อนข้างจะมากในช่วงสัปดาห์นี้ นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์อย่างที่ว่าครับนะพบปะพูดคุยกันพูดเพิ่มเอ่อ พบเจอกันนะแหมพูดผิดเลยนะพบเจอกันนะครับนะกับเพื่อนเก่านะในที่ทำงานก็ได้เพราะว่าศาสตร์ชะมาอยู่ที่กัมมะนะครับนะดาวอังคารเดินถอยหลังนะ นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับ ส่วนทางด้าน การเงินนะครับ การเงินเนี่ยโดยภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนะและมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือ นะครับนะแต่รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะนะครับนะหรืออาจจะมีความ ยุ่งยากมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่ด้วยนะครับช่วงสัปดาห์นี้ นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษางานที่ต้องเดินทางโยกย้ายอยู่บ่อยๆงานนำเข้าส่งออกงานที่อยู่เบื้องหลัง นะครับงานเกี่ยวกับพวกสายมูเครื่องรางของขลังนะโหราศาสตร์พยากรศาสตร์อันนี้ดี นะครับกลุ่มนี้ดี นะครับนะ มีโชคมีลาภไหมเดือนในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์มีโชคลาภมีมีโชคมีลาภได้เหมือนกัน นะครับโชคลาภนี้มักจะมาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ที่มีอายุมากกว่านะครับและมักจะมาจากการทำงานนะหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เราเกี่ยวข้องกันจากการทำงาน ก็ได้ครับนะเป็นคนลักษณะเป็นคนหรือเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะเออเพื่อนเก่าจากที่ทำงานเก่าประมาณนี้ก็ได้ครับจะนำโชคมาให้ นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับนะก็คือในเรื่องของ เอ่อสุขภาพนะครับสุขภาพของตัวชาว ราศีเมษเองนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรครับเรื่องคอหูจมูกการติดเชื้อการอักเสบอะไรต่างๆนะครับระบบทางเดินหายใจอันนี้ต้องระมัดระวังช่องปากก็ได้นะ นะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ครับในช่วงสัปดาห์นี้เจ็บออดอแอดได้ นะครับนะโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะยี่สิบสามเป็นต้นไป นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีเมษที่ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับทรงๆเรื่อยๆครับไม่ค่อยมีอะไรหวือหวากันสักเท่าไหร่นะครับต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวสูงต่างฝ่ายต่างทำงานนะครับอาจจะมีเรื่อง เอ่อ หนักใจหรือมีเรื่องวุ่นวายใจกันบ้างนะครับหรือมีเรื่องขัดขัดกันนิดนึงนะในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นประเด็นเป็นประเด็นที่มาพูดคุยกันมา มาพูดคุยกันมาปรับกันสักนิดหนึ่งนะครับนะอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะวุ่นวายใจหน่อย นะ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับคนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันจากการทำงานหรือเกี่ยวเนื่องจากการทำงานก็ได้ครับ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าจะได้เตือนนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆออกออกมานะครับครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ